อธิบายตั้งยาวเพื่อจะให้ทราบว่าไอ้ที่บอกเป็นบันดอกก็ ลักษณะเป็นอย่างหนึ่งเป็นคนสองเพศลักษณะก็เป็นอย่างหนึ่งเป็นกระเทยก็เป็นลักษณะเป็นอย่างหนึ่ง ใส่คำว่าเป็นต้น
อย่าง อย่างโสเลยะมานพใช่ไหมเราเคยฟังมาแล้ว พระสูตร โสเลยะมานพที่ ที่เห็น เห็นพระ พระกุมารกัสสปะป่ะ ก็เห็นพระกัจจายนะนะฮะเห็นพระมหากัจจายนะสงน้ำอยู่ที่ริมท่า พอเห็นแล้วเนี่ย มานพได้เป็นพ่อค้า อ่านั่งเสลี่ยงมานั่ง เสร็จแล้วพอเห็นแล้วก็เกิดจิต คิดว่าแหม ภิกษุนั้น หน้าตาสวยจังผิวพรรณดีจังอะไรอย่างเงี้ยก็นึกเลยเถิดไป จับจ้วง พระอรหันต์พอจับจ้วงพระอรหันต์ เพศเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นกลายเป็นผู้หญิง พอเปลี่ยนเป็นผู้หญิง ลงจาก เสลี่ยงนั่นน่ะ คนก็จำไม่ได้ว่าทำไมกลายเป็นผู้หญิงไปอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องรอนแรมไปต้องไปอาศัยอยู่กับเพื่อน พอไปอาศัยอยู่กับเพื่อน สุดท้ายแล้วก็ไปมีมีแฟนเป็นผู้ชายนะแล้วก็ แล้วก็ท้องแล้วก็คลอดลูกด้วยแต่ตัวเดิมตัวก็มีลูกอยู่นะฮะ ตอนที่ตัวเป็นผู้ชายก่อนหน้านั้นนะ แต่นี้เพื่อนก็แนะนำว่า ให้ไปขอขมา นะขออดโทษแก่พระมหากัจจายนะ พอรู้สาเหตุเข้าอะไรเข้าเขาก็ตามดั้นด้นไป แล้วก็ขออดโทษได้สำเร็จนะพออดโทษแล้วก็กลับมาเป็นผู้ชายอย่างเดิม อันนี้ก็เรื่องรายละเอียดก็คงไปอ่านพระสูตรเราเองแล้วก็ สุดท้ายมีคนถามบอกว่าระหว่างลูกที่เป็นลูกของตัวตอนที่ตัวเป็นผู้ชายน่ะกับลูกที่ตัวเป็นผู้หญิงรักคนไหนมากกว่าก็เขาบอกว่ารักคนที่คลอดเองมากกว่าตอนที่ตัวเป็นหญิงเพราะว่าต้องอุ้มท้องต้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งยังมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะแต่ไม่ได้อยู่ในพระสูตร ตอนที่ผมหนุ่มๆนะฮะ มีข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตอนนั้นชัดเจนมาก เด็ก คนหนึ่งที่เป็นนักวิ่งผู้หญิง นะครับ วิ่งแข่งระดับทีมชาติเนี่ยแล้วก็ไปแข่งที่เซียฟเกมตอนนั้นยังเป็นเซียฟเกมนะยังไม่เป็นซีเกม แล้วปรากฏว่าก็ไปวิ่งแล้วก็ไปวิ่งสู้เขาได้ได้ที่หนึ่งได้ที่สองที่สามมาได้เหรียญอะไรมา พอกลับมาแล้วเนี่ยเด็กคนนี้เริ่มโตขึ้นโตขึ้น เป็นผู้ชายขึ้นมาแต่เดิมเขาก็ตรวจเพศว่าเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะแล้วก็ลงข่าวฮือฮากันตอนนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่า พวกเราจะจำกันได้ไหมแต่ผมว่าจำได้แม่นยำเนื่องจากว่าเพลิน อ่านปกติไม่ค่อยอ่านข่าวไปอ่านข่าวเจอนี่เข้าแล้วก็ตอนนั้นเพลินสนใจเรื่องพระสูตรนี้พอดีนะฮะ แล้วก็พอโตขึ้นแล้วเนี่ย สุดท้ายก็เรื่องก็ลงเอยเขาก็พยายามปิดข่าวเพราะว่าจะกลายเป็นปมด้อยของเด็ก แล้วก็ให้เด็กนะเลือกว่า จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคือถ้าคือเดิมเด็กเนี่ยเขาตรวจเพศมาแล้วก็เป็นผู้หญิงแต่พอโตขึ้นโตขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นพอเริ่มโตขึ้นกลับกลายเป็นเริ่มมีหนวดมีเคราแล้วก็มีอวัยวะเพศชายขึ้นมาก็กลายเป็นผู้ชายขึ้นมา ก็ตกใจทั้งๆที่เคยไปวิ่งมาอะไรมานะฮะ หมอให้เลือกว่าจะเอาเป็นเพศชายเพศหญิงเขาเลือกเป็นผู้ชาย ฉลาดนะผมว่าเขาเลือกเป็นผู้ชาย <laughs> เพราะว่าพอเป็นผู้ชายแล้วไอ้ระบบต่างๆมันก็ต้องคงจะต้อง เป็นไปแบบนั้นนะฮะมันเหมาะสมกว่า เพราะสมัยนั้นอาจจะยังไม่ฮิตไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ฮิตพวกกระเทยพวกอะไรนี่ฮิตแบบเปิดเผยหากินกันเปิดเผยใช่ไหมฮะคือเป็นดาราบ้างเป็นอะไรบ้างไปสมัยนั้นเนี่ยเป็นการต่อต้านพอสมควรที่อยู่ๆผู้ชายจะมาเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาเลือกเป็นเพศชายแล้วก็พยายามขอร้องว่าขอให้ ปิด ข่าวอันนี้ไปไม่ให้ไม่ให้เป็นปมด้อยเขาก็เลือกเป็นผู้ชายไปแล้วก็เติบโตเป็นผู้ชายไปต่อไปก็ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่าผมไม่รู้จากนั้นมาข่าวก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเขาเองนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่ผมก็มักจะเล่าให้คนอื่นฟังเพราะว่าอยู่ใน แต่สมัยเนี้ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นสังเกตดูลูก <laughs> เพื่อนผมเพื่อนผมมีลูก เขาก็บ่นว่าเนี่ยตอนเด็กมันเป็นผู้ชายแต่พอโตแล้วมันเป็นผู้หญิง <laughs> แต่เขาก็รักของเขาอะสุดท้ายแล้วก็ดีเหมือนกัน เด็กๆได้ลูกผู้ชายพอโตแล้วเป็นลูกผู้หญิงไป <laughs> อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอัน อ่าอันนี้ แต่อันเนี้ยที่ท่านพูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องของของจริงเลยคือเป็นสรีระจริง
ไม่น่าจะใช่ ครับ
หมายความว่ามันเป็นด้วยรูปด้วยไม่ใช่เป็นแต่จิตใจนะฮะไม่ได้เป็นจิตใจอย่างเดียว <laughs> ก็เราสนุกกันนะครับ อาจารย์โบต่อดีกว่า
ทีนี้คำว่าเป็นต้นในที่นี้ท่านก็อธิบาย คือถ้าไม่ไม่อธิบายเป็นต้นแต่ว่าปรากฏอยู่ในอภิธรรมมัตตสังหะท่านอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าเป็นต้นในที่นี้ก็คือว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดถึงอาการที่ปรากฏชัด ซึ่งเป็นเหตุให้รู้ว่าบุคคลคนนี้ เป็นพวกอเหตุกะแน่ๆนะครับแต่มันยังมีบางพวกเนี่ยที่ว่า เป็นคนทั่วไปอ่ะก็คือไม่อาจจะรู้ได้ท่านบอกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นที่จะรู้ได้นะครับเพียงแต่ท่านบอกหลักการนิดนึงว่าทำไม คนประเภทนั้นเป็นยังไงก็คือเป็นคนที่ โง่เรียกว่าโง่มันหนักไปเป็นคนที่ ฟังเหตุผลไม่เข้าใจอ่ะ นะครับเข้าใจในเหตุผลยากเข้าถึงเหตุผลยากอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นคน บ้านะไม่ใช่เป็นคนคนโง่เตอะนะแต่เพียงแต่ว่า ต้องพูดหลายครั้งกว่าจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เอ่ออย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะเป็นอเหตุกะแต่ท่านก็จะวงเล็บไว้นิดนึงว่า ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยเป็นวิสัยที่พระพุทธเจ้าจะรู้ได้ว่าอ๋อคนอย่างเงี้ยมาเป็นอเหตุกะนะอย่างเราไม่รู้อย่างเราก็ได้แค่สันนิษฐาน
เราไม่รู้
ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้อาจจะเป็นพวกอเหตุกะได้ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ยกมานี่คือปรากฏชัดจริงๆให้รู้ว่าเอออย่างเงี้ยพวกอเหตุกะบุคคล
ใช่ อันนี้ก็ทำให้นึกถึงพระสูตรพระสูตรจะมีอยู่สองสามสูตรนะฮะ มีแต่ท่านไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นพวกนี้หรือเปล่าแต่ว่าลักษณะอย่างนี้ ก็คือ แมงวันมาเกาะ ที่หัวแม่อย่างเงี้ย <laughs> เอาขวานฟันแมงวัน <laughs> แม่ตาย <laughs> อย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้รู้เหตุรู้ผลว่าทำไปอย่างนั้นน่ะ ก็ด้วยความหวังดีนะจะไล่แมงวันไล่ยุงอ่ะให้กับแม่ เอาขวานฟันแม่ <laughs> ฟันแมงวันอย่างเงี้ยฟันยุงเงี้ย แล้วแม่ก็ตายอย่างเงี้ยคือไม่ได้รู้เหตุรู้ผลอะไรพวกนี้เลย นะมีอยู่สองสามสูตรพูดถึงก็มี อันนั้นอยู่ในธรรมบท
ครับแล้วก็เมื่อล่วงเลยปฏิสนธิไปแล้วเนี่ยก็ ผลิตเป็นภวังค์ในประวัติการตลอดอายุนะครับ ย่อมผลิตเป็นสันตินะในอารมณ์ ก็คือพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยว่าก็เราก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเวลาทำหน้าที่ปฏิสนธิแล้วก็แน่นอนในระหว่างประวัติการเนี่ยก็ทำหน้าที่ภวังค์ และตอนจะตายเดี๋ยวต้องได้พูดถึงนะครับ แล้วย่อมผลิตเป็นสันตินะในวิถีที่มีอารมณ์ห้าในอิทธมัชฌตารมณ์ นะครับกำลังพูดถึงอุเบกขาสันตินะกุศลวิบากอยู่นะ เป็นทารมณะทางทวารหก ในอารมณ์ที่มีกำลังอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับ เป็นจุติ ในมรณะการดังนี้จะนี้แหลก็พึงทราบว่าอเหตุกะวิบากจิตโดยประการที่กล่าวมาแล้วนี้ก่อนนะครับ นั่นก็จบคำอธิบายเท่านี้ นะครับ
นี่อันนี้มีข้อน่าสังเกตนิดนึงนะฮะในวรรคเนี้ย เราจะพบว่าสันติรณะดวงแรกเป็นธรรมชาติที่สัมปยุตกับโสมนัส พอส่วนดวงที่สองเป็นธรรมชาติที่สหรคตด้วยอุเบกขาเห็นไหมฮะ ท่านใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันอีกแล้ว ทั้งๆทที่เป็นสันติรณะด้วยกัน นะครับพอเวทนาอันหนึ่งเป็นโสมนัสเวทนาอันหนึ่งเป็นอุเบกขา อันแรกท่านบอกเป็นสัมปยุตพออันที่สองท่านบอกเป็นสหรคตเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใช้แทนกันได้ ไม่ได้ต่างกันมากมายในศัพท์สองคำนี้ท่านไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับว่า เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยท่านใช้แทนกับเพียงว่า เวทนาต่างกันเท่านั้นเองอันหนึ่งเป็นโสมนัสอีกอันหนึ่งอุเบกขาท่านก็เลยใช้ให้มันต่างกันจะได้เห็นให้ต่างกันเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากเพียงข้อสังเกต
เริ่มไปนิดนึงนะครับท่านก็อธิบาย ท่านกูสาอธิบายกลัวเราไม่รู้ ผมว่าผมรู้แล้วผมก็เลยไม่อธิบาย คำว่าเป็นจุติในมรณกาลเนี่ยท่านจะพูดถึงว่า เมื่อจิตดวงนี้ทำหน้าที่ปฏิสนธิแล้วก็คือปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันตินะกุศลวิบากแล้วเนี่ยครับเวลาจะตายเนี่ยมันก็ต้องจุติด้วยจิตดวงนี้ไม่มีการเปลี่ยนดวงนะครับอย่างที่เราเรียนมาแล้วว่า จิตดวงใดดวงหนึ่งทำหน้าที่ปฏิสนธิ นั่นน่ะจิตดวงนั้นแหละประเภทเดียวกันนี้แหละมันก็จะทำหน้าที่ภวังค์แล้วก็จุติในภพนั้นไม่มีการเปลี่ยน นะครับ จะเปลี่ยนอีกทีก็คือตอนเราเปลี่ยนภพนั่นแหละนะครับมีโอกาสเปลี่ยนตอนนั้นได้ ทีนี้มาคาถาที่สี่สิบสามนะครับ คำที่กล่าวไว้ว่ากามาวจรกุศล มีวิบากสิบหกนั้นท่านอาจารย์พึงแสดงไว้โดยเกี่ยวกับเป็นติเหตุกกุศลซึ่งเป็นอย่างอุกิจนะครับ อธิบายนิดหนึ่งท่านแวะอธิบายนะครับในคำนี้ก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับ ท่านกล่าวรวมนะครับเดี๋ยวท่านจะพูดถึงว่าอย่างเราเรียนมหากุศลเนี่ยมันมีอยู่แปดดวงกล่าวรวม นะครับ ถ้าบอกมหากุศลดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยสาสามารถให้วิบากได้สิบหกดวง อันนี้เป็นการกล่าวรวมนะถ้าเรามีการจำแนกไปอีกมันก็จะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับถ้าถึงจะใช้คำพูดว่าอุกิจ ถ้าเกิดว่ากุศลมหากุศลนั้นเนี่ยประกอบพร้อมด้วยกับปัญญาใช่ไหมครับแล้วเป็นอย่างอุกิจ นะครับอย่างอุกิจเนี่ยก็อย่างที่ผมอธิบายแล้วว่า ท่านก็ยกตัวอย่างอย่างอุกิจเนี่ยคือเป็นมีเจตนาเป็นไปพร้อมทั้งการสามอย่างนี้เรียกว่าอุกิจนะครับ เป็นกรรมที่เราทำจนคุ้นเคยเป็นประจำอย่างนี้ก็อุกิจนะครับหรือทำแล้วเราประทับใจ มากอย่างนี้ก็อุกิจถ้าเป็นไปอย่างนี้แล้วเนี่ย อ่ามันเท่ากับว่าอะไรถ้าพูดเจาะจงก็คือพวกมหาวิบากที่เป็นญาณสัมปยุต นะครับ สี่ดวง ใช่ไหมครับ แล้วสี่ดวงเนี่ยให้วิบากแล้วเนี่ย มันก็สามารถให้วิบากได้ สิบหก นะครับสิบหกอย่างเลยก็คือถ้าเป็นที่เป็น มหาวิบากแปดดวงและเป็นเหตุกะวิบากอีกแปดดวงนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้กุศลนั้นเนี่ย ถ้าตัวกุศลเองเนี่ยถึงแม้จะประกอบด้วยการสามใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ประกอบด้วยปัญญามันจะเกิดอะไรขึ้น พูดง่ายๆผมพูดขัดไปขัดลืมไปนิดนึงว่ามันต้องพูดลำดับอีกถ้าเกิดกุศลเราเนี่ยเป็นกุศลที่เป็นญาณสัมปยุตแต่ไม่อุกิจล่ะ ไม่อุกิจก็คือ เจตนาไม่ครบการสามบ้างนะครับ ไม่ได้คุ้นเคยในการทำกุศลนั้นบ้าง นะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วเนี่ยพูดง่ายๆคือไม่อุกิจ มันจะเกิดอะไรขึ้นว่าคือเวลาจะให้วิบากเนี่ยเขาก็ให้วิบากไม่ครบ เนื่องจากว่าไม่ครบในที่นี้คือได้สิบสองดวง เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็น ถึงแม้ท่านบอกว่าถึงแม้จะเป็นพวกญาณสัมปยุตนะประกอบด้วยญาณนะแต่ด้วยความที่ไม่อุกิจ ใช่ไหมครับไม่มีกำลังไม่มีกำลังมากพอเนี่ยเวลาให้วิบากแล้วเนี่ย ก็จะให้วิบากก็ต้องลดหย่อนไปนิดนึง ก็คือที่เป็นมหาวิบากที่เป็นญาณสัมปยุตก็จะไม่เกิด อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า กุศลเราเป็นกุศลที่ญาณวิปยุตด้วย ใช่ไหมครับเป็นญาณวิปยุตแต่ว่ามันยังโชคดีไง มีกำลังถึงมีเจตนาพร้อมทั้งการสามใช่ไหมครับทำอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยเวลาให้ให้วิบากเนี่ยก็ได้สิบสองเหมือนกัน เนื่องจากตัวกุศลเองเนี่ยมันไม่มียาประกอบ เมื่อกุศลไม่มียาประกอบมันจะให้วิบากมียาประกอบได้ยังไง ก็ต้องเว้นไว้ ใช่ไหมครับมันก็ได้สิบสองดวง นะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นญาณวิปยุตด้วย นะครับ อ่อนกำลังด้วย งานเข้าแล้วทีนี้ มีเป็นญาณวิปยุตด้วยอ่อนกำลังด้วยเพราะนั้นเวลาให้วิบากเนี่ย เต็มที่ก็ได้แปดดวง เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกุศลถ้าเป็นประกอบไม่ประกอบด้วยญาณถึงและยังไม่มีกำลังอีก ถ้าเกิดให้ปฏิสนธิเนี่ยก็จะปฏิสปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันตินะกุศลวิบาก ได้พวกปกิณกะวิบากครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านนึงบอกว่าเวลาทำกุศลเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องพิจารณาก่อนทำว่าควรทำไหมไอ้การที่เราพิจารณาก่อนทำนั่นแหละ มันเป็นเหตุให้กุศลเราประกอบด้วยปัญญา ถ้าเราสักแต่ว่า คนอื่นก็ทำกันเราก็ทำบ้างดิอย่างเงี้ยโอกาสที่จะประกอบปัญญามันไม่มีไงนะครับเพราะงั้น เหตุผลมันมีสองอย่างก็คือว่าถ้าเราไม่ไม่พิจารณาก่อนทำ แน่นอนปัญญาไม่เกิด อันนี้อันหนึ่งแล้วนะอย่างที่สองไอ้ความประทับใจใน การกระทำนั้นนะมันจะไม่มีการที่เราจะประทับใจ ให้กุศลเรามีกำลังในประทับใจได้เนี่ยก็คือเราต้องพิจารณาเห็นว่าเออมันควรทำนะแล้วเราได้ทำในสิ่งที่ควรทำอย่างเงี้ยมันประทับใจมากกว่าว่าเขาทำกันแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่า ทาง บอกทางหลีกเลี่ยงไงว่าเออถ้าเราไม่อยากเกิดเป็นคน บอดแต่กำเนิดโหนกแต่กำเนิดก็ทำกุศลให้มันครบทั้งสามการ นะครับแล้วประกอบมีการพิจารณาก่อนทำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุให้เรามีโอกาสที่จะเสวยพวกมหาวิบากได้ คือไม่ให้ให้มหาวิบากปฏิสนธิได้ครับพูดง่ายๆ เป็นอย่างนี้ อันนี้ผมย่อเหมือนกัน <laughs> ย่อแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ท่านพูดถึงนะครับว่าที่เราเห็นว่า เวลาเวลาท่านพูดท่านจะพูดซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เราจำได้ครับว่า บางทีบางทีอาจจะสงสงสัยไงว่าเอ๊ะ ไอ้มหาวิบากมหากุศลดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างอย่างมหากุศลดวงแรกใช่ไหมฮะที่เป็นญาณสัมปยุตแล้วก็เป็นอุกฤษอย่างเงี้ยเวลาให้วิบากที่ทำไมวิบากได้ตั้งเยอะแยะได้ตั้งได้สิบหกอย่างนะครับ ไอ้วิบากเยอะแยะมันคืออะไรมันคือมันเป็นไปในอารมณ์ได้หลายอย่างใช่ไหมครับ เหตุที่เป็นไปในอารมณ์ได้หลายอย่างเพราะอะไรเพราะมันสนองตามตัณหาว่าเรามีตัณหาครบ นะครับ อันนี้เมื่อต้องเข้าใจว่าที่มีตัณหาครบนี่คือยังไง ไม่งั้นเราจะสำคัญว่าเออ ถ้าเราอยากได้เห็นภาพใช่ไหมฮะเวลาเราทำกุศลเนี่ยเราก็ต้องมีภาพเป็นอารมณ์ เวลาเราอยากได้ยินเสียงที่ดีเราก็รู้ว่าต้องทำกุศลใช่ไหม เราก็ต้องเอาเสียงเป็นอารมณ์สิ เวลาเราอยากจะได้รถดีๆ เราก็ต้อง ทำกุศลที่เกี่ยวกับรถก็คือต้องมีการถวายอาหารอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นไป นะครับ ไม่งั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องลำบากเลยว่าโหเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยใช่ไหมฮะเรา คราวหนึ่งเราก็ต้องให้ทานโดยปรารภรูปคราวหนึ่งเราก็ต้องให้ทานโดยปรารภเสียง ในคราวหนึ่งก็ต้องให้ทานปรารภ รสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็ยุ่งยากลำบากแต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับด้วยความที่เรายังเป็นคนที่ละตัณหาอะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องห่วง นะครับเวลาเราทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแม้จะเป็นไปในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่เวลาให้วิบากแล้วเนี่ย มันคล้อยตามตัณหาที่เรายังละไม่ได้ เมื่อเรายังมีตัณหาคบอยู่ แม้กรรมนั้นเนี่ยมันปรารภ เสียงอย่างนี้ปรารภเสียงเนี้ย เวลาให้วิบากมันก็จะได้ทุกอย่างนั่นแหละตามตัณหาที่เรายังละไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิบากมันยังมีมากมาย คล้อยตามตัณหาของเรา นะครับซึ่งเราจะเห็นชัดอีกทีหนึ่ง ตอนเราไปเรียนเรื่องรูปาวจรวิบากในในเรื่องในเรื่องถัดไปที่ที่ท่านจะพูดถึง เมื่อเทียบกันแล้วเราจะเห็นเลยว่าอารมณ์มันต่างกันเยอะ ไอ้ความเป็นไปในอารมณ์มันรู้อารมณ์ได้น้อยกว่าเยอะนะครับ
อันนี้ก็ก็คืออันนี้ผมสรุปไว้ในตารางให้เห็นชัดขึ้นนะฮะ คือก็เป็นอันว่าที่ท่านพูดว่า กามาวจรกุศลมีวิบากสิบหก นะฮะก็โดยเกี่ยวกับเจ้าต้องเป็นอย่างอุกฤษเนี่ยนะฮะ อุกัฏฐะเนี่ย ซึ่งเป็นติเหตุกะกุศลเพราะฉะนั้นติเหตุกะกุศล นะฮะ สมมติว่าเป็นดวงที่หนึ่งกับดวงที่สอง นะฮะถ้าเป็นอุกัฏฐะ สามารถที่จะให้วิบากปฏิสนธิ ได้ ในลักษณะที่เป็นมหาวิบากญาณสัมปยุตสี่เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นอุกัฏฐะนะฮะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้วิบากในประวัติการได้ ถึงสิบหก สิบหกก็คือมหาวิบากแปด แล้วก็เหตุกะอีกแปด นะฮะ อันนี้เราก็จะเห็นว่า ไม่ได้หมายความว่าคือบางคนไปเข้าใจว่ากุศล ประเภทหนึ่งก็จะให้วิบากหนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าหนึ่งต่อสอง ไม่ใช่นะฮะ ที่จริงแล้วเนี่ย เป็นกรณีที่เกิดได้มากที่สุดเลยคือถึงสิบหกอย่างที่เป็นวิบากสิบหก แต่ถ้าเป็น กุศลประเภทที่เป็นติเหตุกะก็จริงแต่ว่าเป็น โอมกะ คือกำลังหย่อน ถ้าให้ ปฏิสนธิก็จะให้ปฏิสนธิที่เป็น ญาณวิปยุตเป็นมหาวิบากญาณวิปยุต แต่ให้วิบาก ได้สิบสอง ก็คือเนื่องจากตัวเองให้ปฏิสนธิก็ในลักษณะที่เป็น ญาณวิปยุตอยู่แล้วนะครับพอมาถึงประวัติการก็ให้มหาวิบากที่เป็นญาณวิปยุตสี่แล้วก็อเหตุกะอีกแปด เช่นเดียวกับ กุศลที่เป็นติ ที่เป็นทวิเหตุกะแล้วเป็นอุกกัฏฐะ นะฮะ อันนั้นเขาก็ให้วิบากที่เป็นปฏิสนธิเนี่ยก็ต้องเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นมหาวิบากญาณวิปยุต ถ้าเป็นอุกกัฏฐะก็ให้เป็นมหาวิบากญาณวิปยุต ถ้าเป็นโอมกะก็ให้เป็นอุเบกขา นะครับสันติรณกุศลวิบาก แต่พอในวิบากที่เป็นประวัติการ ก็ทำนองเดียวกันอีกกับ ก็ว่ากันไปตามนั้นก็คือ ทวิเหตุกะที่เป็นอุกกัฏฐะเนี่ยนะครับกรรมเป็นอย่างนั้นวิบากในประวัติการก็จะให้ได้สิบสอง นะฮะก็คือมหาวิบากญาณวิปยุตสี่กับอเหตุกะอีกแปด แต่พอเป็น ทวิเหตุกะที่เป็นโอมกะ นะฮะพอเป็นประวัติการก็จะให้อเหตุกะเป็นอเหตุกะกุศลวิบากแค่แปดเท่านั้นเองเพราะนั้นก็ลดหลั่นกันไปสิบหก สิบสองแล้วก็แปด นะสรุปคร่าวๆแบบนี้ เพราะนั้นที่ท่านพูดอันนี้ ที่บอกว่าเป็นติเหตุกะซึ่งเป็นอย่างอุกฤษเนี่ยก็หมายถึงว่า เป็นเป็นอุกฤษในแง่ของติเหตุกะที่เป็นอุกถะด้วยแล้วก็สร้างวิบากที่ให้ได้มากที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าอุกฤษนี่ก็หมายถึงว่าสร้างวิบากได้มากที่สุดก็คือสิบหก ด้วย เนี่ยอันนี้ก็สรุปเอาไว้ให้อย่างนี้ก็คือจากที่อธิบายมาทั้งหมดนี่แหละฮะ ก็อยู่ในนี้
เสร็จแล้วอีกนิดนึงครับ ไอ้ที่พูดมาแล้วมันจะเดี๋ยวมีคนสงสัยว่าพูดทำไม มันจะต่างอะไรกัน มันจะต่างอะไรกันว่าถ้าเกิดเราปฏิสนธิด้วยเหตุสามกับเหตุสองหรืออเหตุกะ เออมันจะเสียหายตรงไหนยังไงใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าอย่างคนที่ จะเจริญสมถะก็คือเจริญสมาธิเนี่ยจนสำเร็จฌานได้ ก็คือรูปฌานอรูปฌานได้ หรือคนที่เขาจะเจริญวิปัสสนาจนบรรลุมรรคผลได้เนี่ยต้องเป็นพวกติเหตุกะบุคคลก็คือต้องประกอบด้วยเหตุสาม นะครับ ถ้าเกิดไม่ประกอบด้วยเหตุสามแล้วยังไงก็ไม่อาจจะทำอัปปนาสมาธิให้สร้างขึ้นได้ไม่อาจจะสำเร็จมรรคผลได้ นะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเกิดเราพลาดพลั้งไปเกิดเป็นคนที่มีเหตุสองอ่ะ นะครับก็คือเป็นพวกมหาวิบากญาณวิปยุตสี่ดวงนั่นนะครับ มันก็ยังพอไหวนะก็คือท่านก็บอกว่า ถ้าเกิดเราเคยสั่งสมปัจจัยด้านสมถะมาก่อนใช่ไหมครับมาเราก็มาเจริญสมถะต่อ ก็อาจที่จะทำอุปจารสมาธิให้สร้างขึ้นได้แต่ไม่อาจจะทำอัปปนาสมาธิให้สร้างขึ้นได้ อย่างอย่างมากสุดก็ได้แค่อุปจารสมาธิ มันก็ยังโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งสมปัจจัยด้านวิปัสสนามานะครับเราจะเจริญวิปัสสนาแหละ แล้วด้วยความที่ประกอบพร้อมด้วยเราเคยสั่งสมปัจจัยด้านนี้มาก่อนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเต็มที่คือ ทำวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้น ก็คืออุทยพยานให้เกิดได้ ได้แค่นั้น นะครับ เออไม่มากไปกว่านั้น แต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นพวกเหตุกะปฏิสนธิล่ะ ไม่เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมถะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องวิปัสสนาเลยครับท่านบอกว่าแม้ทำกุศลธรรมดาธรรมดาอย่างการให้ทานเนี่ยก็ยังลำบากเลย อย่างที่ท่านยกตัวอย่างเวลาจะให้ทานเนี่ยก็ไม่อาจจะให้ด้วยตัวเองได้นะ ต้องมีคนอื่นมากระตุ้นมาชักชวนมาคอยทำเถอะทำเถอะทำเถอะลูกอะไรเงี้ย ก็คืออ่อน มีกำลังอ่อนมากจะทำกุศลก็ทำลำบากเหมือนคน บ้าบ้าบ้าอย่างเงี้ยเวลาทำกุศลมันทำได้เต็มที่ได้ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะงั้น เรื่องสมถะวิปัสสนาก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นก็มีผล นะครับ อย่างถ้าพูดถึงว่าอย่างเทียบกันระหว่างคนที่เป็น ปฏิสนธิด้วยเหตุสามกับเหตุสองเนี่ยอย่างการเรียนรู้เขาก็ต่างกันเราแล้วเขาจะเรียนรู้ได้เร็วฉลาด นะฮะอย่างคนมีเหตุสองก็ด้อยลงมานิดนึง จะเรียนรู้อะไรก็ต้องหลายรอบหน่อยถึงจะเข้าใจ อย่างเงี้ยครับ มันก็มีผลในในประวัติการด้วย อันนี้คือท่านจะชี้ให้เห็นข้อต่างกันว่าถ้าเรามีปฏิสนธิต่างกันมันจะมีผลอะไรกับเรา นะครับ มีอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็หมดเวลาแล้วล่ะฮะแต่ว่าผมผมสรุปนิดนึงก็คือว่า คราวหน้าเราจะเป็น
รูปาวจรวิบาก
ข้อสี่สิบสามวรรคสองนะฮะในหน้าสิบสองเนี่ยนะฮะเป็นรูปาวจรวิบากละก็สรุปเป็นนั้นว่า วิญญาณห้านะครับวิญญาณห้าเนี่ยเป็นจิตทุรพลคือไม่มีกำลังนะฮะ สักแต่ตั้งอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ไม่สามารถจะหนักแน่นหรือว่าตั้งมั่นได้นะฮะอันนี้เรารู้อยู่แล้ว ส่วนสัมปติชนะนะครับ ก็เป็นเพียง ตกไปในกระแสแห่งวิญญาณทั้งห้าเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีวิตกเกิดด้วยนะครับ ก็เพียงแต่ เป็นอภินิโรปณะคือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เท่านั้นเองไม่อาจจะเป็นองค์ฌานได้ นะครับ แล้วสัมปติชนะนี่ก็เป็นจิตที่มีทวารไม่เนื่องกัน นะเพราะว่ารู้หลาย ทวารได้ทั้งห้าทวารนะแต่ว่าแล้วก็มีอารมณ์ไม่เนื่องกันเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องอาศัยหทัยวัตถุ อันนี้ก็เป็นตัวสรุป ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ มโนวิญญาณธาตุที่เป็นสันติรณะก็เหมือนกัน ไม่อาจจะมีธรรมอันเป็นองค์ฌานได้ เพราะว่าตกไปในกระแสแห่ง วิญญาณห้า นะครับทำนองเดียวกับสัมปติชนะ อันนี้ก็เป็นอันจบไอ้ตัวนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นรูปาวจรกุศลแต่ว่าเราก็ต้องกลับมาพูดถึง ไอเหตุกะ อกุศล วิบาก
ยังไม่พูดถึง
อีกทีหนึ่ง
ครับ
ยังไม่ได้พูดแต่ว่าจะคล้ายกันมากเหมือนกันมากต่างกันแต่เป็นฝ่ายที่เป็นวิบากมาจากอกุศลเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็จบตรงนี้นะครับ
ครับก็จบเท่านี้ถ้า